และ ซี บี พี เค ได้ตัวด้านล่างฟรีก่อนหนึ่งคนครับแล้วยังไงฮะมีแฟลชทิ้งออกไป
แค่ยิงเสียง ซี บี พี เค โดนสวนมาจากซิกกี้นี่ก็เฉียบเหมือนกัน แล้วดู Impression รออยู่แล้วยิงทะลุบ้านเก็บซิกกี้ไปโอ้โห
อุ้ย กระโดดบีฮอปติดมาด้วยนะฮะเมื่อกี้ครับไม่งั้นมาไม่ทันแน่นอนนะฮะแต่ว่าตัวที่อยู่ด้านหลังครับ ทรายฮะวิ่งเปิดเสียงมาจากด้านหลังและ Kntz ได้ยินเสียง ชัดเจนแน่นอนฮะ
ไม่รอดครับสายครับ เลือดก็เหลือน้อยด้วย และปืนเปิดก่อนเรียบร้อยครับ Kntz ครับดักได้เฉียบกว่า
และ Impression จะคลัชครับท่านผู้ชมครับดูฮะตอนนี้ สองนัดที่เหลือนะฮะ
Impression ผู้ยิงฮะยิงไม่ให้ได้ยินเสียงเก็บปืนฮะ และไม่มีครีมครับ เอาแล้วเอาใหม่ครับ
เอา
แบบนี้ไปติดไฟตัวเองหรือเปล่า แล้วลุยไฟมาเลย เฮ้ยกระสุนหมด
เอาโอ้โห
โอ้โห
Impression นะฮะท่านผู้ชม
คือเมื่อกี้เนี่ยพลาดแล้วนะครับ Kntz น่ะ
ต่อยจอหลุดไป